ที่จะให้อภัยเสมอเมื่อพวกเขาทำผิดพลาด คุณคะ วันนี้จ๋าเดินไปที่ตลาด จ๋าน่ะอยากทานขนมเค้กมากเลยค่ะ มันเป็นเค้กที่คุณซื้อมาตอนที่เราพบกันครั้งแรก จ๋าน่ะอยากจะซื้อมากิน ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อจะได้นึกถึงคุณ ฉันอยากมีมันไว้ข้างๆตัว แต่พอจะซื้อจ๋าก็นึกขึ้นได้ว่า ถ้าจ๋าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแบบนี้ เมื่อลูกของเราทั้งคู่โตขึ้น เราจะมีเงินส่งให้เขาเรียนไหม พวกเขาคงลำบากถ้าเราใช้เงินแบบนี้ เฮ้อ อย่าเลยดีกว่าค่ะ เพื่ออนาคตที่ดีของลูกๆ ฉันน่ะยอมอดใจที่จะซื้อทุกอย่างที่ฉันชอบ สิ่งที่ฉันอยากได้ แต่ถ้าทำเพื่อพวกเขาแล้ว ฉันน่ะไม่ลังเลเลยที่จะซื้อหรือลงมือทำ คุณคะ จ๋าเชื่อว่า ฉันน่ะเลี้ยงลูกได้ดี โตขึ้นเราทั้งคู่คงได้ภูมิใจในตัวเขา และสิ่งที่จ๋าปรารถนามากที่สุดก็คือ ให้เขาทั้งคู่ได้บวชทดแทนพระคุณให้พ่อของพวกเขาค่ะ วันนี้ฉันก็ยังรักคุณเช่นเดิมค่ะจ๋า
กาย ครับพี่เกณฑ์ พี่รักแม่จ๋าจังเลย กายก็รักครับ แม่จ๋า
เกณฑ์กายอย่าร้องไห้เลย ถ้าเธอรักแม่จ๋านะ โตขึ้น เธอก็ทำให้แม่จ๋าสมหวัง กับสิ่งที่แม่จ๋าปรารถนาสิ
ครับครู โตขึ้น
โตขึ้นผมจะบวชแทนพระคุณพ่อแม่ครับ
ผมจะบวชแทนพระคุณพ่อแม่ครับ
ดี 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 ดีมาก
ครูร้องไห้ทำไมครับ
ครูเองก็ยังไม่ได้บวชเลย <laughs> คิดถึงแม่
เลย ว่ายังไงนะ บุญโตบาดเจ็บ
ใช่ ตอนเนี้ยมดอัศวินกำลังพาไปหาท่านผู้เฒ่าพยากรณ์เพื่อให้ท่านรักษาและจะไปเรียนคาถาให้พวกเราคืนร่างด้วยนะคะคุณครู
นี่คืออะไร
ก็แผนที่ไปอาณาจักรมดยังไงล่ะคะ มดอัศวินน่ะบอกว่าถ้าเราไม่รีบไปก่อนที่พระอาทิตย์ตกดินก็จะเข้าไปอุโมงค์ไม่ได้ค่ะ
เข้าไปอุโมงค์ เข้าไปทำไมล่ะผักบุ้ง
เข้าไปเอาอาวุธสิคะคุณครู
อาวุธ
ใช่แล้วค่ะอาวุธที่จะต่อสู้กับหลอดกาโก้ เอ๊ะแต่
แต่อะไรล่ะผักบุ้ง
มดอัศวินบอกว่าให้ระวังผู้รักษาเอาไว้ค่ะ
ผู้รักษาหรอ
จะว่าไงนะ จะพลาดอย่างนั้นเหรอ
ครับท่าน เจ้ามดอัศวินมันมีเวทมนต์ครับ
แล้วมันจะเสียใจที่ขัดขวางข้า สั่งพวกมดให้เร่งก่อสร้าง เพิ่มเวลาให้ขุดทั้งวันและทั้งคืนอย่าหยุด
ครับท่าน
โอ้โห อีกไม่นานหรอก ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลง
อดทนหน่อยนะพี่หมู
ฝากด้วยนะผักบุ้งความหวังของอาณาจักรพวกเราอยู่ที่เธอแล้ว
แน่ใจนะผักบุ้งว่าอุโมงค์เนี่ย
แน่สิก็เรามาตามแผนที่นะ
กายว่านะมันมืดมืดน่ากลัวยังไงชอบกลนะ
อยู่ไหนนะ มันน่าจะอยู่แถวนี้นะ เอ๊ะตรงนี้หรือเปล่านะเอ๊ะ เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย นี่ไงเจอแล้วที่ใส่ลูกกุญแจ
กายเอาลูกแก้วกุญแจมาสิ
นี่ครับครู
เอาละนะ
ครูครับ
ว่ายังไงเกณฑ์
ผู้รักษาหน้าตาเป็นยังไงครับครู
ครูไม่รู้หรอกว่าหน้าตามันเป็นยังไงแต่ครูว่า ผู้รักษาอุโมงค์ น่าจะเป็นคนใจดีนะ ทำไมเหรือเกณฑ์
เกณฑ์ว่านะผู้รักษาคงไม่ใจดีมั้งครับครู
นี่แกนทำไมพูดอย่างนั้นน่ะผัก บุ้งอ่ะยิ่งกลัวๆอยู่ด้วย
นั่นสิพี่เกณฑ์ชอบพูดอะไรก็ไม่รู้ เกณฑ์ว่ามันมีลิ้นยาวๆด้วยนะ
เกณฑ์หยุดพูดนะ ผักบุ้งกับกายน่ะกลัวไปหมดแล้ว
งั้นครูไม่กลัวเหรอครับ
ไม่กลัว
อันโดเมราจงคืนสภาพ ไม่ได้ผลแฮะ เอาใหม่แล้วกัน อันโดเมราจงคืนสภาพ อันโดเมราจงคืนสภาพ
ทุกคนนิ่งๆไว้นะอย่าขยับทำตามที่ครูบอกนะ
ครับครู
คุณครูคะรีบๆหน่อยค่ะมันเข้ามาใกล้แล้ว
ไปคาบมาเจ้าตูบ
นึกว่าฉันเป็นหมาหรือไง
เกณฑ์กายครูนับ3ออกแรงดึงเต็มที่เลย
ครับครู
3มันมาอีกแล้วเกณฑ์กายวิ่งไปคนละทางรอให้มันตามเข้ามาใกล้เครื่องบินนะ
ครับครู มาทางนี้สิเจ้าจิ้งจอก มาจริงด้วย
แย่แล้วพี่แก
ช่วยด้วย
เพื่อนยังไม่ทิ้งเพื่อน
นี่นะปล่อยนะ
ผักบุ้งล่อมันไปที่เครื่องบิน มาเลยมาทางนี้
ครูครับ มันตามมาแล้ว เอ้ย
ติดซี่ติดติดเฮ้ยติดซี่โหเอ้ย โอเค ติดแล้ว เอาล่ะ ถึงเวลาจับจิ้งเหลนแล้ว ผักบุ้งกาย กระโดดหลบออกไป
เฮ้ย
ยิง